يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขสันติความเมตตาความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประสบแด่ท่านพี่น้องผู้ร่วมรับชมรับฟังทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องขอชูกรขอขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงให้เราและท่านทั้งหลายนั้นดำเนินชีวิตมีลมหายใจมาจนถึงในทุกๆวันนี้นะครับ นับเป็นเนียมะห์ความโปรดปรานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงประทานให้แก่เราและท่านทั้งหลายนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ ประเด็นหรือหัวข้อที่ผมจะมาพูดคุยให้พี่น้องได้รับชมรับฟังในวันนี้ก็คือ เรื่องของความสำคัญของการศึกษาการแสวงหาความรู้นะครับ การศึกษาการแสวงหาความรู้เนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นนะครับ และก่อนที่ผมจะมาพูดเกี่ยวกับการศึกษาการแสวงหาความรู้เนี่ย ผมขอย้อนมาพูดเกี่ยวกับ เป้าหมายของการดำเนินชีวิตของเรานะครับ เป้าหมายของการดำเนินชีวิตของเราของเราในทุกๆวันนี้เนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้ในซูเราะห์อัซซาริยาตอายะห์ที่ห้าสิบหกไว้ว่า วะมาคอลักตุลจินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูน และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ได้ทรงสร้างยินและไม่ได้ทรงสร้างมนุษย์มาเพื่อวัตถุประสงค์อันใดเลยนะครับ อิลลาลิยะบุดูนเว้นแต่เพื่อให้พวกเขาเหล่านี้เนี่ยทำการเคารพอิบาดะห์บูชากราบไหว้ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงผู้เดียวเพียงองค์เดียวเท่านั้นนะครับ นี่คือเป้าหมายที่แท้จริงของเรา นี่คือเป้าหมายที่แท้จริงที่เราเกิดมาบนโลกดุนยาใบนี้ นี่คือเป้าหมายที่แท้จริงในการดำเนินชีวิตของเราในโลกดุนยาใบนี้ เราไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อให้ทำการค้าขายหวังผลกำไรเพียงเท่านั้นนะครับ และเราไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อให้แต่แต่งงานมีความสุขในการใช้ชีวิตคู่เพียงเท่านั้นนะครับ และเราไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อให้แสวงหาเกียรติยศและชื่อเสียงจากการยกย่องเชิดชูจากบรรดามนุษย์เพียงเท่านั้นนะครับ และเราไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อให้เล่นสิ่งที่ไร้สาระสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์สิ่งที่ไร้ประโยชน์เราไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อประโยชน์เป้าหมายตรงนี้นะครับ แต่เป้าหมายที่แท้จริงของเราที่ถูกสร้างมาบนโลกดุนยาใบนี้เนี่ยลียะบุดูนเพื่อทำการเคารพอิบาดะห์กล่าวไหว้ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงผู้เดียวเพียงองค์เดียวเท่านั้น นี่คือเป้าหมายที่แท้จริงของเรานะครับ และเราจะเคารพ บูชากล่าวไหว้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังไงถ้าหากเราไม่มีความรู้ เราจะกล่าวไหว้อิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังไงถ้าหากเราไม่มีความรู้ เราจะละหมาดยังไงเราจะจ่ายซะกาตยังไงเราจะทำฮัจญ์ยังไงเราจะถือบวชในเดือนรอมฎอนและสุนนะต่างๆยังไงถ้าหากเราไม่มีความรู้ ฉะนั้นเลยเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นนะครับ ที่เราและท่านทั้งหลายเนี่ยจำเป็นจะต้องศึกษาแสวงหาความรู้ เพราะมันเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับมุสลิมทุกๆคนเลยนะครับ ดังหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านนบีได้กล่าวว่าตอลบุลอิลมิฟะรีฎะตุนอะลากุลลิมุสลิม การศึกษาการแสวงหาความรู้เนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับมุสลิมทุกๆคนเลยนะครับ ไม่เว้นนะครับแม้แต่คนเดียวไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือจะเป็นวัยรุ่นชะบาบหนุ่มสาวหรือจะเป็นคนชราที่มีอายุมากแล้วก็ตามจำเป็นจะต้องศึกษาแสวงหาความรู้นะครับเพราะมันเป็นสิ่งจำเป็นเป็นสิ่งวาญิบเป็นสิ่งฟัรดูนะครับจำเป็นสำหรับมุสลิมทุกๆคนเลยนะครับ และใครก็ตามที่ศึกษาแสวงหาความรู้เนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำให้ง่ายสำหรับเขาซึ่งหนทางสู่สวนสวรรค์นะครับ ดังหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านนบีได้กล่าวว่า มันซะละกะตอรีกันยันตะมิสุฟีฮิลมะซะฮะลัลลอฮุละฮูบิฮิตอรีกันอิลัลญันนะฮ์รอวาฮุมุสลิม บุคคลใดใครก็ตามนะครับที่ได้ออกเดินทางเพื่อศึกษาแสวงหาความรู้เนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำให้ง่ายสำหรับเขาซึ่งหนทางสู่สวนสวรรค์นะครับ หะดีษนี้เนี่ย ท่านนบี ได้กล่าวและได้บ่งชี้ให้เห็นว่าบุคคลใดใครก็ตามเนี่ยที่ศึกษาแสวงหาความรู้อัลลอฮ์เนี่ยจะให้ง่ายมากเลยนะครับซึ่งหนทางสู่สวนสวรรค์แก่เขา คนบางคนเนี่ยมีตังสิบล้าน มีตังร้อยล้านพันล้านแสนล้านล้านล้าน แต่เขาไม่มีความรู้ ทุกบาททุกสตางค์ของเขาเนี่ยได้จ่ายไปในหนทางที่ถูกต้องได้จ่ายไปในหนทางที่ผิดได้จ่ายไปในหนทางที่ไม่ถูกต้อง ส่วนคนที่มีความรู้เนี่ยทุกบาททุกสตางค์เนี่ย เขาจะ มาตระหนักมาคิดว่าแต่ละบาทแต่ละสตางค์เนี่ย ที่ได้มาเนี่ยและทุกบาทที่จ่ายไปเนี่ยเขาจะต้องคิด และใคร่ครวญว่าทุกบาททุกสตางค์เนี่ยในวันกิยามะห์เนี่ยจะต้องถูกสอบสวนนะครับ คนบางคนเนี่ย เขามีตังสิบล้านร้อยล้านพันล้าน แต่เขาไม่เข้าใจเขาไม่รู้เกี่ยวกับหลักการของศาสนา ทุกบาททุกสตางค์เนี่ยเขาได้จ่ายไปในทางที่ไม่ถูกต้อง เขาได้จ่ายไปในทางที่ผิดนะครับ และส่วนคนที่มีความรู้เนี่ยเขารู้ถึงหลักการแต่ละบาทแต่ละสตางค์เนี่ยเขาจะจ่ายไปในทางที่ถูกต้องนะครับ และพี่น้องทราบไหมครับว่าบุคคลที่ดีที่สุดบุคคลที่ประเสริฐที่สุดเนี่ยคือใคร ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ค็อยรุกุมมันตะอัลลัมัลกุรอานวะอัลละมะฮู ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าผู้ที่ดีที่สุด ผู้ที่ประเสริฐที่สุดก็คือผู้ที่ศึกษากุรอานและสอนกุรอานนะครับ ท่านนบีรับประกันนะ บุคคลที่ศึกษากุรอานและสอนกุรอานเนี่ยเป็นบุคคลที่ดีที่สุด ท่านนบีไม่ได้บอกนะบุคคลที่เรียนจบวิศวะดีที่สุด และท่านนบีไม่ได้บอกนะบุคคลที่เรียนจบแพทย์ดีที่สุด และท่านนบีไม่ได้บอกนะบุคคลที่เรียนมาจบมาเป็นครูจบปริญญาตรีปริญญาโทหรือด็อกเตอร์เนี่ยด็อกเตอร์เนี่ยดีที่สุดท่านนบีไม่เคยบอก แต่ท่านนบีได้บอกว่าบอกว่าบุคคลที่ดีที่สุดเนี่ย ก็คือบุคคลที่ศึกษากุรอานและสอนอัลกุรอานนะครับ และบุคคลใดใครก็ตามเนี่ยที่ศึกษากุรอานและสอนกุรอานเนี่ย บรรดามาลาอิกะฮ์เนี่ยจะมาห้อมล้อมพวกเขานะครับดังหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ได้กล่าวว่าวะมัจตะมะกอมุนฟีบัยติมินบุยูติลลาห์ กลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใดใครก็ตามนะครับ ที่ได้รวมตัวกันในบ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยัตลูนะกิตาบัลลอฮ์พวกเขาเหล่านี้เนี่ยได้อ่านกุรอานและศึกษากุรอานบัยนะฮุมในระหว่างพวกเขา อิลลานะซะลัตอะลัยฮิมุสซะกีนะห์เช่นนี้เลยครับความสงบสุขได้ประทานยังพวกเขา วะกอชิยัตฮุมุรเราะห์มะและความเมตตานั้นได้ปกคลุมพวกเขา วะฮัฟฟัตฮุมุลมะลาอิกะห์และบรรดามาลาอิกะห์นั้นได้มาห้อมล้อมพวกเขาเช่นเดียวกันนะครับ และท่านพี่น้องเคยทราบไหมครับว่าปีกของบรรดามาลาอิกะห์เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสร้างมาทำไมได้ทรงสร้างมาเพื่ออะไร มาลาอิกะห์อิสราฟีลมีจำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน ปีก มาลาอิกะห์จิบรีลมีอีกหกร้อยปีก มาลาอิกะห์มิกาอีลมีอีกสี่ร้อยปีก ท่านพี่น้องเคยทราบไหมครับว่าปีกของบรรดามาลาอิกะห์เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสร้างมาทำไมได้ทรงสร้างมาเพื่อสิ่งใด เราไม่รู้และเราไม่ทราบนะครับ แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าปีกของบรรดามาลาอิกะห์เนี่ยจะปกป้องจะปกคลุมจะปกปักรักษาผู้ที่ศึกษาแสวงหาความรู้นะครับ และท่านพี่น้องคิดว่าบุคคลที่มีความรู้กับบุคคลที่ไม่มีความรู้เนี่ยจะเท่าเทียมกันไหม แน่นอนแหละครับจะไม่เท่าเทียมกันอย่างแน่นอน เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวว่ากุลฮัลยัสตวิลลซีนยะอ์ละมูนวัลลซีนลายะอ์ละมูน จงกล่าวเถิดมุฮัมมัด บุคคลที่มีความรู้กับบุคคลที่ไม่มีความรู้เนี่ยจะเท่าเทียมกันหรือ แน่นอนแหละครับจะไม่เท่าเทียมกันอย่างแน่นอนเพราะบุคคลที่มีความรู้เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงยกระดับชั้นของพวกเขายัรฟะอิลลาฮุลลซีนอามานูมินกุมวัลลซีนอูตุลอิลมะดะรอญาต อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะทรงยกระดับของบรรดาผู้ที่อีมานเนี่ยก็คือพวกเขามีความรู้ถึงพวกเขานั้นได้อีมาน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงยกระดับของผู้ที่มีอีมานเนี่ยศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสูงขึ้นหลายๆระดับชั้นด้วยกันนะครับ และส่วนบุคคลที่ไม่มีความรู้ล่ะครับ บุคคลที่ไม่มีความรู้เนี่ยเขาก็จะอยู่เท่าเดิมบางที่เนี่ยเขาก็อาจจะลดลงเรื่อยๆนะครับ และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวว่าฟัสอัลูอะฮลัซซิกรอินกุนตุมลาตะอ์ละมูน ดังนั้นเนี่ย สู่เจ้าทั้งหลายเนี่ยจงถามผู้รู้เถอะถ้าหากสู่เจ้านั้นไม่รู้ หากสิ่งหนึ่งสิ่งใดเราไม่รู้เนี่ยจงถามผู้รู้เถอะ เพราะเขารู้ เราถึงต้องถามเขา สิ่งใดที่เราไม่รู้เราจะต้องถามผู้รู้นะครับ และบุคคลใดบุคคลใดใครก็ตามนะครับ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสงค์ที่จะให้เขานั้นได้รับความดีงาม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำให้เขานั้นเข้าใจในเรื่องราวของศาสนา ดังหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ได้บันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีและอิหม่ามมุสลิมนะครับ ท่านนบีได้กล่าวว่า ไม่ยุริดิลลาฮุบิฮิค็อยรอนยุฟักกิฮุฟิดดีน บุคคลใดใครก็ตามนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสงค์ที่จะให้เขานั้นได้รับความดีงามอัลลอฮฺนั้นจะทำให้เขานั้นเข้าใจในเรื่องราวของศาสนานะครับ และอีกหะดีษหนึ่งนะครับที่ท่านนบีได้กล่าวว่ามันคอรจาฟีฏอลบิลอิลมิฟะฮุวะฟีซะบีลิลลาฮ์ฮัตตายารจา บุคคลใดใครก็ตามนะครับที่ได้เดินทาง ที่ได้ออกเดินทางเพื่อศึกษาแสวงหาความรู้เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทำให้เขานั้น อยู่ในหนทางฟีซะบีลิลลาห์ฮัตตายารจาจนกระทั่งเขานั้นได้กลับบ้านของเขานะครับ ผมขอยกประวัติซอฮาบะห์ท่านหนึ่งนะครับ ซอฮาบะห์ท่านนี้เนี่ยเป็นบุคคลที่อยู่ห่างไกลกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างมากไกลแสนไกลนะครับ แต่เมื่อวันหนึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสงค์ที่จะให้เขานั้นพบเจอท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเขาก็ได้มาเจอกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ชายผู้นี้หรือบุคคลนี้มีชื่อว่าท่านซัลมานอัลฟาริซี ท่านซัลมานอัลฟาริซีเนี่ยเป็นบุคคลเป็นชายหนุ่มชาวมายูซีนะครับ ซึ่งเผ่ามายูซีเนี่ย เป็นเผ่าที่กราบไหว้ไฟ ศาสนาของพวกเขาเนี่ยมีความคิดว่าแสงสว่างคือพระเจ้า การที่เคารพพระเจ้านั้นคือการกราบไหว้แสงสว่างคือการจุดไฟไม่ให้ดับนะครับ และพ่อของท่านซัลมานเนี่ย เป็นบาทหลวงใหญ่ ที่เมืองแห่งนั้นนะครับ และพ่อของท่านซัลมานเนี่ยได้สั่งให้ซัลมานเนี่ยท่านซัลมานเนี่ยเป็นบุคคลที่ดูแลไฟเป็นบุคคลที่จุดไฟไม่ให้ดับเป็นบุคคลที่ดูแลไฟอยู่ตลอดเวลา และมีอยู่วันหนึ่งนะครับ ท่านซัลมานอัลฟาริซีได้เดินออกไปข้างนอกนะครับ และท่านซัลมานอัลฟาริซีเนี่ยก็ได้พบได้เห็นโบสถ์คริสต์โบสถ์หนึ่งนะครับ โบสถ์คริสเตียนนะครับ และท่านซัลมานก็ได้หันไปดูโบสถ์คริสต์โบสถ์นี้เนี่ย และปรากฏว่าท่านซัลมานอัลฟาริซีรู้สึกชอบและปลื้มปิติยินดีด้วยกับศาสนาคริสต์ และท่านซัลมานอัลฟาริซีก็ได้เดินกลับไปที่บ้านของท่าน และได้ถามพ่อของท่านว่า ขอไปเรียนศาสนาคริสต์ได้ไหม แต่พ่อของท่านซัลมานอัลฟาริซีเนี่ยรู้สึกโกรธมากที่ท่านซัลมานถามแบบนี้และได้จับขังท่านซัลมานไว้อยู่ในบ้านไม่ให้ออกไปไหน แต่เมื่อใดเมื่อใดก็ตามเนี่ยถ้าบุคคลหนึ่งบุคคลใดใครก็ตามนี่นะครับ จะออกจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งเนี่ยเขาจะต้องทำให้ได้ และท่านซัลมานอัลฟาริซีเนี่ยก็พยายามทุกวิถีทางเพื่อออกจากบ้านหลังนี้จนกระทั่งท่านนั้น ได้แอบออกมาจากบ้านหลังนี้และท่านก็ได้เดินไปที่โบสถ์คริสต์โบสถ์นั้นนะครับ และท่านซัลมานได้ถามคนที่โบสถ์คริสต์ว่าขอเรียนศาสนาคริสต์ได้ไหม แต่คนที่โบสถ์แห่งนี้เนี่ยได้บอกว่าจงไปหาคนที่มีความรู้มากกว่าเราเถอะ และคนที่โบสถ์แห่งนี้เนี่ยก็แนะนำให้ไปอีกเมืองหนึ่งนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยท่านซัลมานอัลฟาริซีก็ได้เดินทางไปยังเมืองแห่งนั้นนะครับ และได้พบกับบาทหลวงคนหนึ่ง และท่านซัลมานอัลฟาริซีก็ได้ศึกษาแสวงหาความรู้กับบาทหลวงคนนี้นะครับ ศึกษา ซึ่งศึกษาถึงสัจธรรมอันแท้จริงนะครับ และท่านซัลมานอัลฟาริซีได้อยู่ กับบาทหลวงคนนี้ได้ไม่นานบาทหลวงคนนี้เนี่ย ก็ได้เสียชีวิตลงและก่อนที่จะเสียชีวิตลงเนี่ยท่านซัลมานอัลฟาริซีได้ถามว่ายังจะมีผู้รู้คนไหนอีกไหมที่จะสอนฉันให้เข้าใจในเรื่องราวของศาสนา และบาทหลวงคนนี้ก็ได้แนะนำว่าจงไปหาคนที่มีความรู้มากกว่าเราเถอะซึ่งเขามี อยู่ที่เมืองนู้น อีกเมืองหนึ่งนะครับ และท่านซัลมานอัลฟาริซีเนี่ยเมื่อบาทหลวงคนนี้เสียชีวิตลงท่านซัลมานก็ได้เดินทางไป ยังเมืองที่นักบวชคนเก่านี้ได้แนะนำ และได้พบกับนักบวชคนใหม่ และท่านซัลมานอัลฟาริซีก็ได้ศึกษาแสวงหาความรู้ศึกษาถึงสัจธรรมอันแท้จริงศึกษาถึง พระผู้เป็นเจ้าเพียงองค์เดียวก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ และท่านซัลมานอัลฟาริซีก็ได้ศึกษาแสวงหาความรู้กับบาทหลวงคนนี้จนกระทั่งก่อนที่บาทหลวงคนนี้จะเสียชีวิตลงท่านซัลมานอัลฟาริซีได้ถามว่ายังจะมีผู้รู้คนไหนอีกไหมที่จะสอนฉันให้เข้าใจในเรื่องราวของศาสนา และบาทหลวงคนนี้ก็ได้ตอบว่าจงไปหาคนที่มีความรู้มากกว่าเราเถอะ มีชายคนหนึ่งที่มีความรู้มากกว่าเราจงไปหาเขาเถอะเขามีอยู่ อยู่ที่เมืองอีกเมืองหนึ่งนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่บาทหลวงคนนี้เสียชีวิตลงท่านซัลมานอัลฟาริซีก็ได้เดินทางไปยังเมืองแห่งนั้นนะครับ ตามคำบอกเล่าของ ตามคำแนะนำของบาทหลวงคนเก่านะครับ และเมื่อท่านซัลมานอัลฟาริซีได้เดินทางไปยัง ถึงเมืองนั้นน่ะ ท่านซัลมานก็ได้พบบาทหลวงคนใหม่นะครับ ซึ่งบาทหลวงคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ดีมาก เป็นคนที่ ใจดีสุนทานเป็นคนที่ชอบบริจาค ให้คนยากไร้คนยากจนคนขัดสน และบาทหลวงคนนี้เนี่ยเป็นบุคคลที่ มีทรัพย์สมมีทรัพย์สมบัติมากมาย มีแกะมีแพะมีอูฐนะครับ และท่านซัลมานอัลฟาริซีก็รักบาทหลวงคนนี้และบาทหลวงคนนี้เนี่ยก็รักท่านซัลมานนะครับ และท่านซัลมานอัลฟาริซีก็ได้ศึกษาแสวงหาความรู้กับนักบวชคนนี้ จนกระทั่ง ก่อนที่ นักบวชคนนี้จะเสียชีวิตลงนักบวชคนนี้เนี่ย ได้สั่งเสียให้กับท่านซัลมานว่าทรัพย์สมบัติทั้งหมดเนี่ยเขาจะมอบให้กับท่านซัลมานอัลฟาริซี และท่านซัลมานอัลฟาริซีเนี่ยได้ถามนักบวชคนนี้ว่า ยังจะมีผู้รู้คนไหนอีกไหมที่จะสอนฉันให้เข้าใจในเรื่องราวของศาสนา และนักบวชคนนี้ก็ได้ตอบกับท่านซัลมานว่า ไม่มีแล้ว เจ้าไม่ต้องไปหาใครแล้ว เพราะว่าตอนนี้เนี่ยศาสนทูตท่านสุดท้ายได้ปรากฏตัวขึ้นแล้ว จงไปหาเขาเถอะเขาอยู่ในเมืองที่มีความอุดมสมบูรณ์มีต้นอินทผลัมอย่างมากมายจงไปหาเขาเถอะ และหลังจากที่นักบวชคนนี้เนี่ยเสียชีวิตลง ท่านซัลมานอัลฟาริซีก็ได้ นำทรัพย์สมบัติทั้งหมดเนี่ยมาแลกเป็นเงินในการที่จะเป็นเสบียงที่จะดำเนิน ที่จะ ออกเดินทางไปยังเมืองแห่งนั้นนะครับ และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงทดสอบท่านซัลมานอัลฟาริซี ด้วยกับการที่ท่านซัลมานอัลฟาริซีนั้นได้เดินทางไปกับกองคาราวานของชาวยิว และกองคาราวานของชาวยิวเนี่ยได้ปล้นทรัพย์สมบัติของท่านซัลมานหมดสิ้นและได้จับตัวของท่านซัลมานเนี่ยเป็นเชลยและท่านเอาได้เอาตัวของท่านซัลมานเนี่ยพาไปขายที่เมืองแห่งหนึ่ง และหลังจากนั้นเนี่ยได้มีนายคนหนึ่งที่อยู่เมืองมะดีนะห์เนี่ย ได้เดินมาซื้อได้ออกมาซื้อตัวของท่านซัลมานและ นำตัวของท่านซัลมานเนี่ยไปเป็นทาสรับใช้อยู่ในสวนอินทผลัมแห่งหนึ่งในเมืองมะดีนะห์นะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยท่านซัลมานอัลฟาริซีก็ได้อยู่ที่เมืองมะดีนะห์เนี่ยเป็นทาสรับใช้อยู่ประมาณสองปีนะครับ และเมื่อทำงานครบสองปี ท่านซัลมานอัลฟาริซีก็ได้ยินข่าวดีข่าวหนึ่งที่ทำให้ท่านซัลมานอัลฟาริซีเนี่ยร้องไห้ เนื่องจากความดีใจก็คือข่าวที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอพยพ มาจากมักกะฮ์ไปยังมะดีนะห์นะครับ อพยพมาจากมักกะฮ์มายังมะดีนะห์นะครับ และท่านซัลมานเนี่ยก็ดีใจมากและท่านซัลมานเนี่ยก็ได้หาเวลาว่างในการที่จะเดินไปหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และมีวันหนึ่งนะครับท่านซัลมานอัลฟาริซีก็ได้เดินไปหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โดยที่ท่านนั้นพาอินทผลัมไปช่อหนึ่งหรืออินทผลัมไปพวงหนึ่งนะครับ ทำไมถึงท่านซัลมานถึงได้พาอินทผลัมล่ะครับ ก็เพราะว่านักบวชคนก่อนเนี่ยได้บอกว่าได้บอกถึงสามประการของการเป็นนบีสามสัญญาณใหญ่ๆของการเป็นนบีนะครับ คุณลักษณะแรกก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะไม่รับสิ่งที่เป็นซอดากอฮ์ และคุณลักษณะที่สองก็คือท่านนบีจะรับสิ่งที่เป็นฮาดียะห์เท่านั้นก็คือของขวัญหรือของกำนัล สามก็คือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จะมีตาพัดตาประทับอยู่ระหว่าง เลยทั้งสองของท่านนบีมีตาประทับอยู่ว่ามุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์มุฮัมมัดศาสนทูตของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ และในวันนี้เนี่ยท่านซัลมานได้เดินไปหาท่านนบีได้เดินไปหาท่านนบีด้วยกับการที่พาอินทผลัมนั้นไปหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พาอินทผลัมนั้นไปให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และท่านซัลมานก็ได้ยื่นเมื่อพบกับท่านนบีท่านซัลมานก็ได้ยื่นอินทผลัมให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบอกว่าฮาซาซอดะกอนี่คือซอดะกอจากฉัน ปรากฏว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่รับนะครับ และท่านนบีก็ได้เรียกบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยมาเอาอินทผลัม ช่อนี้เอาไปกินหลังจากนั้นเนี่ยบรรดาซอฮาบะห์ก็ได้เอาอินทผลัมช่อนี้เอาไปกินกันนะครับ โดยที่ท่านนบีเนี่ยไม่แตะแม้แต่ผลเดียวไม่กินแม้แต่ผลเดียวเลยนะครับ และท่านซัลมานอัลฟาริซีก็คิดว่านี่คือสัญญาณที่หนึ่งของการเป็นนบีนะครับท่านซัลมานได้คิดนะครับนี่คือสัญญาณแรกของการเป็นนบี และในวันต่อมาเนี่ยท่านซัลมานอัลฟาริซีก็ได้เดินมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอีกครั้งหนึ่ง และท่านนบีก็ท่านซัลมานก็ได้พาอินทผลัมมาอีกช่อหนึ่ง และท่านซัลมานอัลฟาริซีก็ได้มาหาท่านนบีและได้ยื่นอินทผลัมเนี่ยช่อนี้เนี่ยให้กับท่านนบีและบอกว่าฮาซาฮะดียะนี่คือฮะดียะของกำนัลของขวัญจากฉัน ปรากฏว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยรับทันทีและท่านนบีก็ได้หยิบมาผลหนึ่งเม็ดหนึ่งเมล็ดหนึ่ง เม็ดหนึ่งนะครับและท่านนบีก็ได้รับประทานได้กินและท่านนบีได้กล่าวว่าบิสมิลลาห์หลังจากนั้นท่านนบีก็รับประทานเลย และท่านซัลมานอัลฟาริซีก็ได้คิดว่านี่คือสัญญาณที่สองของการเป็นนบี และในวันต่อมาเนี่ยวันที่สามท่านซัลมานอัลฟาริซีก็ได้เดินมาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอีกครั้งหนึ่งนะครับ และในขณะที่ท่านซัลมานได้เดินมาหาท่านนบีเนี่ยก็ได้เห็นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นอาบน้ำละหมาดอยู่นะครับ ได้อาบน้ำวูดุนะครับ และท่านซัลมานอัลฟาริซีเนี่ยก็ได้มองท่านนบี หลังจากนั้นเนี่ยท่านนบีก็ได้ถอดเสื้อของท่าน และท่านซัลมานอัลฟาริซีเนี่ยก็ได้เห็นตาประทับอยู่ระหว่างไหล่ทั้งสองของท่านนบี ที่มีตาประทับอยู่ว่ามุฮัมมัดุลรอซูลุลลอฮ์และท่านซัลมานเนี่ยก็ดีใจมากและร้องไห้นะครับและได้วิ่งเข้าไปกอดท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและจูบไปที่ตาประทับของท่านนบีระหว่างไหล่ทั้งสองนะครับ และท่านนบีก็ได้หันมาดูหันมามองท่านซัลมานอัลฟาริซีได้ได้กล่าวว่าเจ้าเป็นอะไร ทำไมท่านถึงร้องไห้ คุณเป็นอะไรทำไมคุณถึงร้องไห้ และท่านซัลมานอัลฟาริซีก็ได้ตอบกับท่านนบีว่า ชีวิตของฉันทั้งชีวิตเนี่ยเดินทางมาเพื่อตามหาท่าน หลังจากนั้นเนี่ยท่านซัลมานอัลฟาริซีก็ได้กล่าวว่าอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ฉันขอปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่คู่ควรแก่การเคารพสักการะภักดีที่แท้จริงที่เที่ยงแท้อิลลัลลอฮ์เว้นแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงผู้เดียวเพียงองค์เดียวเท่านั้นวะอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์และฉันขอปฏิญาณตนว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือศาสนทูตของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ และผมก็ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอมาอัพพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์